One, two, three, four, uno, dos.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือสองที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์ครับวันนี้อยู่ที่สาขาเสรีไทย หกสิบแปด ครับ เพราะมี SUV นะครับทั้ง SUV ขนาดกลางนะครับ บี SUV พวก ซี เอช อาร์ นะครับแล้วก็ Corolla Cross นะมีทั้งตัวไฮบริดครับมีทั้งตัวเบนซินจอดอยู่นะแล้วก็เป็น อี วี นะครับพวกเนี้ยไฮบริดนั่นแหละนะ อี วี นะมีจอดอยู่สองคันคุณดูสีคันนี้ดินะสีสีสวยไหมนะครับเป็นสีแบบประกายประกายแบบนี้นะ หนึ่งจุดห้า นะครับตัวเทอร์โบนะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับแบบ HEV ปีแบบ ยี่สิบสอง อะไรแบบเนี้ยนะแค่ เจ็ดแสน ปลายๆนะครับมีนะหรือจะเป็น Corolla Cross ครับปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ใครไม่อยากได้แบบ HEV หรือ Hybrid ครับผมมีเบนซินล้วนคันนี้ไมล์ สามหมื่นเก้าพัน นะได้ไมล์ สามหมื่น อะไรแบบนี้มีให้นะครับรวมถึง HRV ราคาถูกๆราคาประหยัดประหยัดนะครับเดี๋ยวจะมี HRV หน้าตาแบบเนี้ยปีประมาณสิบหกป่ะนะประมาณนี้นะครับจะเข้ามาราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทรอรถเข้าครับซื้อได้แล้วนะรถน่าจะเข้าพรุ่งนี้ใครสนใจนะครับคุณกดติดตามช่องผมไว้หรือทักไลน์เข้ามาขอดูรูปก่อนใครนะครับถ้าคลิปลงไปเนี่ย รถมันเข้าแล้วนะครับเพราะผมจะถ่ายก่อนรถจะเข้าหนึ่งวันนะ วันที่ผมโพสต์เนี่ยคือวันที่รถเข้าแล้วทักเข้ามาครับเบอร์ติดต่อทางด้านล่าง HRV หน้าตาแบบนี้นะครับตัว หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด E หรือ อี แอล นี่แหละผมไม่แน่ใจนะแต่เข้ามาคันหนึ่งราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น สีขาวแบบนี้ราคาประหยัดมีนะครับเริ่มต้นแบบ สี่แสน กว่าบาทนะครับแล้วก็จะมีรุ่นอื่นอีกนะครับใครสนใจพวก CRV ครับมีอยู่หนึ่งคันปียี่สิบเอ็ดราคาแค่ เจ็ดแสน ปลายๆนะครับแล้วก็จะมี อี แอล ปียี่สิบเอ็ดแบบนี้นะ HEV ด้วยนะสนใจนะครับ SUV สักคันทักกันเข้ามาได้ครับ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ Line at พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ขอเริ่มต้นกันที่คันแรกครับมา H มาที่ HRV คันนี้ก่อนปี สองพันสิบเจ็ด ครับ หนึ่งจุดแปด E Limited นะ E Limited เนี่ยต้องเล่าเท้าความนิดนึงยุคนึงสมัยนึงนะขายดีมากนะสำหรับ HRV ตอนออกมาใหม่เปิดตัวใหม่เนี่ยนะก็ E Limited เนี่ยเขามันมันคือตัว E ครับที่ใส่ฟังก์ชันข้างในตัวรถอะแบบตัวท็อป แต่ว่าไม่มีซันรูฟ E Limited กับ อี แอล นะตัวท็อปในก่อน Minor Change เนี่ยมันต่างกันแค่ซันรูฟครับ ราคาถูกลงหน่อยนึงนะแต่ไม่มีซันรูฟแต่ออปชันภายในมันจะเหมือนตัว อี แอล คือตัวท็อปเลยนะครับออกมาใหม่ตอนนั้นล้านล้านต้นๆนะตอนนี้เหลือแค่ สี่แสนกว่าบาทนะครับทะเบียนสองสี่แปด หนึ่งจุดแปด E Limited ครับไมล์แสนสามสี่ห้าเก้าเองคันนี้ปีสิบเจ็ด หนึ่งจุดแปด E Limited ครับรถสวยน่าใช้ได้สีขาวฟรีดาวคุณผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ เจ็ดพัน ปลายๆไม่ข้าม แปดพัน มีกล้องถอย cruise control จอทัชสกรีนให้คุณครบถ้วนเบรกมือปรับไฟฟ้าแอร์ปรับดิจิตอลออโต้ครับไมล์แค่แสนสามครับใครนะครับหา H ตัว H เขาเรียกว่า HRV นะครับแบบนี้นะทักมาได้เลยรองรับน้ำมัน อี แปดห้า อี สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า ครบๆครับและผมพิเศษให้นะครับคุณดูคลิปนี้คุณทักมาฟรีรับประกันเครื่องเกียร์ครับอย่าไปบอกใครผมฟรีให้นะ ศ สองร้อยสี่สิบเจ็ด จุดครับ สอง ปีนะสนใจทักเข้ามาได้ครับ มีโปร มีโปรโมชั่นแรงๆ แบบนี้ให้นะครับ ติดต่อหาผมครับ เป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ Line add ครับ พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับ มาดูคันต่อไปครับ คันต่อไปขอแนะนำเป็นคันนี้ครับ Corolla Cross ปี ยี่สิบสอง ผลิตไปปีจด ยี่สิบสาม ครับ หนึ่งจุดแปด Sport Plus นะครับ ตัวเขาเรียกว่าตัวเบนซินนะ Sport Plus แล้วมามันไม่ได้ change มานะครับ คุณสังเกตกระจังหน้าเขากระจังหน้าแบบนี้นะครับ มันเป็นมันจะมีสปอร์ตกับ Sport Plus เนาะ อันนี้คุณได้ Sport Plus ครับทะเบียน สามสี่แปดเก้า ปี ยี่สิบสองจุดยี่สิบสาม ไมล์น้อยมากนะ ป้ายแดงออกมาประมาณ เก้าแสนปลายอะนะ เกือบล้านนะ ตอนนี้นะครับ ราคาเหลือแค่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ปี ยี่สิบสอง ปลายปีจด ยี่สิบสาม ไมล์อยู่ สามหมื่นเก้าพัน เอง เบนซินล้วนครับ Sport Plus นะ เจ้าของเดิมใส่ล้อมา แต่ผมว่ามันเข้ากับตัวรถนะ นะ ใส่ล้อแบบนี้เข้ามานะครับ สิบแปด นิ้วอะนะครับ แต่ผมว่าลายมันเข้ากับตัวรถเลยนะ ภายในครับสีดำล้วนๆนะ มีกล้องถอยครับ จอทัชสกรีนนะ แอร์เย็นฉ่ำๆแน่นอน cruise control มีครับ แอร์ปรับดิจิตอลออโต้ จอใหญ่มากนะ ถ้าตัวแบบตัว change อะนะ จอมันจะใหญ่ขึ้นแบบนี้เลยนะครับ เบาะแน่นมากตึงมากครับคุณ สนใจมาทักได้นะสำหรับ หนึ่งจุดแปด ครับ ตัว Sport Plus นะครับเบาะหลังพับได้ สี่สิบ หกสิบ ครับ นี่พับได้แบบนี้ แอร์หลังมีให้คุณครบถ้วนเลย หาอยู่มาจัดนะ ราคาดีครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ผ่อนประมาณ หมื่นหนึ่ง กว่าๆนะฟรีดาวน์ผ่อนแค่ หมื่นหนึ่ง กว่าๆนะครับกล้องถอยจอทัชสกรีนฟังก์ชันครบๆเลย นี่สนใจมาจัดได้เบาะหลังพับได้ สี่สิบ หกสิบ นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับ ออกรถได้จริงทุกอาชีพครับ ทักมาปรึกษากันได้ ปรึกษาฟรีไม่คิดเงินนะครับ ตามเบอร์ติดต่อ Line ไอ ดี ด้านล่างนี้นะครับ มาดูคันที่ สาม กันครับสามจะเป็นคันนี้นะครับ คันนี้สคบไม่อยู่เนาะรถมันเพิ่งเข้าใหม่นะครับ แต่สีมันสวยมากนะ เป็นสีขาวประกายมุกแบบนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับ ตัว E นะครับ เอช อี วี นะ อี เอช อี วี ครับ ได้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เทอร์โบทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าครับนะคันนี้ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ปีประมาณ ยี่สิบสอง นะ เดี๋ยวผมขึ้นนะครับ รายละเอียดด้านบนให้นะ ปีจำไม่ได้ว่า ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ประมาณนี้สคบมันไม่อยู่นะครับไม่ได้ถือมือถือมาอีกเครื่องหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะแต่ใครสนใจมาจัดได้นะครับคันนี้สภาพเหมือนใหม่เลยอะคุณดูดินะแล้วได้ไมล์หลักหมื่นนะรู้สึกว่าไมล์เท่าไหร่ห้าหมื่นป่ะจำไม่ได้นะประมาณนี้นะครับนี่เข้าศูนย์เข้าศูนย์ฮอนด้าตลอดไมล์สี่หมื่นห้าหมื่นประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวขึ้นรายละเอียดให้นะเผื่อผิดนะต้องขออภัยนะคันนี้สคบมันไม่อยู่นะรถมันเพิ่งเข้าครับแต่สีมันสวยเลยนะคุณดูสีเขาดิสีสวยไหมเป็นแบบว่าประกายมุกหน่อยๆเนาะ HRV ครับ อี เอช อี วี นะครับ หนึ่งจุดห้า อี เอช อี วี แบบนี้สนใจมาจัดได้ครับประหยัดน้ำมัน ยี่สิบสาม โลลิตรนะ สเปคแบบนี้ผมมีอยู่ สาม คันสีขาวหมดเลยนะ มีสีขาวกับสีขาวมุกนะคันนี้เป็นสีขาวมุกประกายประกายหน่อยแต่ผมว่าขาวธรรมดาก็สวยแล้วแต่ท่านจะชอบกันเนี่ยขาวธรรมดามันลงตัวเนาะขาวตัดกับดำคุณดูคันนี้ดิทะเบียนหนึ่งแปดหกอ่ะยังหล่อเลยนะครับคันนี้มีสคบเดี๋ยวส่องให้ไมล์สี่หมื่นเก้าปียี่สิบสาม เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะผมว่าคันเนี้ย ไม่รู้สิผมชอบสีแบบนี้มากกว่าเนาะสีขาวนะครับแล้วก็ตัดกันล้อสีดำลายเท่ๆแบบนี้มีโป่งซุ้มล้อนะครับสีดำขอบมาให้ อี เอช อี วี เหมือนกันนะครับรุ่นเดียวกันเลยปียี่สิบสามครับราคาอยู่เจ็ดเก้าเก้านะเจ็ดเก้าเก้าครับท้ายตัดคูเป้นะครับโลโก้ Honda มีขีดฟ้าแบบนี้ประหยัดน้ำมันเหมือนกันแล้วคุณดูดิอย่างเท่เลยนะครับ gen ก่อนหน้านี้กับ gen ปัจจุบันเป็นไงใครชอบแบบไหนนะครับบางคนเขาบอกว่าชอบแบบนี้นะครับบางคนบอกชอบแบบนั้นเพราะอันนี้ท้ายมันจะโป่งกว่า นะสังเกตครับท้ายอันนั้นมันจะตัดนะเป็นแบบคูเป้มันตัดแต่อันนี้มันมันจะโปร่งกว่านะก็จะนั่งสบายกว่าแล้วแต่คนแล้วกันแล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับชอบถูกใจแบบไหนผมมีทั้งสองแบบนะติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ครับ Line ไอ ดี แอท พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ทักเข้ามา ยินดีให้คำปรึกษาครับมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านคุณทั่วไทยเลยออกรถได้จริงทุกอาชีพครับรถปีใหม่ๆปียี่สิบสอง ยี่สิบสามแบบนี้เนาะคันนี้ปียี่สิบสามนะ มีไฟแนนซ์เนี่ยดอกเบี้ยเริ่มต้น สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเองนะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับออกรถได้จริงทุกอาชีพครับได้ทั่วไทยสนใจทักกันเข้ามาได้นะครับมาดูคันต่อไปครับแนะนำเป็นคันนี้ทะเบียนหกสี่หนึ่ง Honda HRV หนึ่งจุดแปด อี แอล ตัว Minor Change ปียี่สิบเอ็ด ไมล์ หนึ่งแสนสามพัน ครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ได้ปีที่ใหม่นะปีสองพันยี่สิบเอ็ดไปเลย นะตัว หนึ่งจุดแปด นะครับ อี แอล ปียี่สิบเอ็ด ไมล์ แสนสามพัน เองนะครับใช้ต่อยาวๆครับคุ้มๆนะใครยังไม่อยากไปไฮบริดมาจัดแบบนี้ได้ตัว Minor Change ภายในจะ two-tone นะแต่ถ้าตัวก่อน change ก็สีดำล้วนกล้องถอยจอ touch screen ครับ cruise control นะแอร์ปรับดิจิตอลแล้วนะครับเบรกมือปรับไฟฟ้าครับ อ่าท้ายแบบคูเป้แบบนี้นะสัญลักษณ์นะครับของ Honda นะเขาจะเนี่ยท้ายตัดหน่อยๆเบาะหลังพับได้ครับแล้วมันพับเรียบเลยนะสำหรับ Honda ล้อแม็กลายเท่ๆตัว Minor Change ปีสองพันยี่สิบเอ็ดครับสนใจมาจับมาจองได้คันนี้ห้าเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เก้าพันเก้าร้อย ครับได้ปีสองพันยี่สิบเอ็ด มาจัดได้นะพวก HRV นะครับ ซี เอช อาร์ อะไรต่างๆเรามีเยอะนะครับ ซี เอช อาร์ เพิ่งมีเข้ามาใหม่นะครับ เข้ามาวันนี้นะวันที่ผมถ่ายนะแต่รถมันจอดอยู่ที่สุวินทวงศ์นะครับคันนั้นเนี่ย ไม่หกหมื่นก็มีนะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้คุณดูดีกว่ามาขึ้นรูปให้คุณดูตรงนี้นะเผื่อใครสนใจตัวเบนซินล้วนนะครับปีสิบเก้า หนึ่งจุดแปด มิด สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์อยู่ หกหมื่นสี่พัน เอง ซี เอส อาร์ นะครับสีบรอนซ์เทานะครับมีเหมือนกันนะสนใจรุ่นไหนแบบไหนทักกันเข้ามาได้ครับไม่ว่าคุณจะสนใจรถเก๋งนะรถครอบครัวรถ พี พี วี รถเนี่ย SUV พวก crossover นะครับแบบนี้ไล่เรียงกันไปหลายคันเลยนะถูกใจคันไหนทักเข้ามาขอข้อมูลเพิ่มเติมได้มาดูอีกหนึ่งคันครับคันนี้ได้เป็นปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ SUV ไซส์ใหญ่ครับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะหน้าตา minor change แล้วก่อนเปลี่ยนเป็นโฉมปัจจุบันนะครับสำหรับ CRV ครับหนึ่งคันนี้ สองจุดสี่ อี นะครับเครื่องยนต์เบนซินล้วนนะครับรองรับน้ำมัน อี แปดห้า อี ยี่สิบ เก้าเอ็ด เก้าห้า ครบแล้วนะครับ SUV ใหญ่ครับสังเกตเนี่ยมันจะใหญ่กว่า HRV พอสมควรเลยนะหลังคาสูงกว่าครับขนาดด้านกว้างก็กว้างกว่านี่ให้เทียบนะเทียบจะชัดเลย นะครับ ฝั่งซ้ายนี่จะใหญ่กว่านะ สูงกว่าใหญ่กว่านะก็เป็นตัว E นะครับ ราคาแค่ เจ็ดเก้าเก้า นะครับ เจ็ดเก้าเก้า เองออกมาใหม่นู่นละล้านห้านะ ปียี่สิบเอ็ดนะครับ ยังไม่เก่าเลยนะครับ ยังไม่เก่าเลย แล้วคุณดูเบาะเขาจะหรูอ่ะนะตะกี้ HRV Corolla Cross นะ ซี เอช อาร์ แต่เน้นสปอร์ตนี้คุณจะเน้นกว้างกว้างขวางครับนะคุณจอเจอนี่โอ้โหน่าใช้เนอะนะจอน่าใช้ครับนะเกียร์อยู่ข้างบนแบบนี้แล้วเบรกมือไฟฟ้า cruise control มีมี Honda Lane Watch ครับลำโพง tweeter ด้านบน push start เบาะคนขับปรับไฟฟ้านะกระจกออโต้นะครับใครสนใจนะครับ คันใหญ่ๆแบบนี้ เจ็ดเก้าเก้า ฟรีดาวน์ผ่อน หมื่นสามพัน กับอีก สี่ร้อย เจ็ดที่นั่งด้วยนี่นะมีเบาะครับพับได้นะเจ็ดที่นั่งนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่มีแอร์หลังให้แล้วนะผมพับลงนะข้างหลังพับราบเลยคุณดูดิแอร์ราวด้านบนนะสี่หลุมนะครับพอดีคนเลยนะสนใจจัดได้นะครับคันนี้ เจ็ดเก้าเก้า เองได้สีขาวด้วยสภาพดีเลยนะสภาพดีนะครับราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เจ็ดที่นั่ง สองจุดสี่ อี นะฝาท้ายเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะสนใจ Corolla Cross นะครับหรือ CRV HRV CHR นะครับรถกลุ่มนี้ขายดีนะเพชรยนต์เติมสต็อกให้อยู่แล้วนี่คุณดูดิพับเรียบเลยอะนะใส่ของอะไรสะดวกนะครับใครหาอยู่คันนี้ปียี่สิบเอ็ดครับได้สีขาวเนี่ยสภาพกริบกริบแบบนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้คุณอีกสองปีเต็มครับสนใจมาจัดได้นะราคาดีแบบนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆนะครับราคาดีฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆแค่ หนึ่งหมื่น กับอีก หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาทตลอดสัญญานะได้เนี่ย SUV ไซส์ใหญ่นะครับจุคนได้เจ็ดคนนะครับไปกันทั้งครอบครัวสบายๆมาดูปิดท้ายกันครับปิดท้ายกันด้วยคันนี้ดีกว่านะตัว บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน นะครับหลุดจองลูกค้าผมมานะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับเป็นท่านต่อไปเลยกันนะครับคันนี้ถ้าคุณเครดิตดีนะคำว่าเครดิตดีคืออะไรเช่นผมยกตัวอย่างผมใช้บัตรเครดิตมาสองปีครับไม่เคยจ่ายช้าเลยอันนี้เครดิตดีแล้วฟรีดาวน์ได้นะราคาประเมินไฟแนนซ์ของดิสโก้นะครับประเมินเอาไว้ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น แต่เราขายแค่สองแปดเก้านะ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน ปีสิบสองนะครับไมล์ประมาณแสนเจ็ดทะเบียนเจ็ดหนึ่งเก้าสองนะคันนี้ได้รถสวยเลยนะแล้วคุณได้ขับ บี เอ็ม มาสักครั้งในชีวิตนะนะ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับหล่อหรูนะระดับผู้บริหารนะครับราคาแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน นะ ห้าพัน กว่าบาทนะครับคันนี้ใครสนใจทักเข้ามาปรับสภาพเสร็จแล้วเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ดูเพิ่มเติมรถสวยสภาพดีครับหล่อหรูระดับผู้บริหารแบบนี้มาจัดมาทักได้ครับที่เพชรยนต์เนาะยังมีรถครอบครัวอยู่อีกนะแต่ว่าจะไม่ใช่ SUV แล้วนะก็จะเป็นแบบแนวแบบ เอ็ม พี วี ไหมนะครับแนว เอ็ม พี วี แนววากอนนะครับเดี๋ยวขอพาโฉบไปดูก่อนเผื่อใครสนใจนะ Mobilio ครับปียี่สิบไมล์แปดหมื่นสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสองร้อย นะเป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกันนะครับแบบนี้นะตัว อาร์ เอส นะตัวท็อปนะครับไมล์แปดหมื่นสี่แปดเก้าผ่อนแค่ แปดพันสองร้อย เผื่อใครสนใจคันนี้มาจัดได้นะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งคันนี่คันนี้เลยนะคันนี้สำหรับตัว อวันซ่านะครับอวันซ่า หนึ่งจุด ห้า จี นะอวันซ่า หนึ่งจุด ห้า จี นะครับคันนี้ไมล์แสนกว่าๆนะเดี๋ยวขอส่องก่อนไมล์แสนห้าครับปีสิบเก้านะออกมาใหม่ตอนนั้นนู่นอ่ะแปดแสนกว่านะครับตอนนี้เหลือแค่ สี่หนึ่งเก้าเอง สี่หนึ่งเก้านะครับฟรีดาวคุณจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันสองร้อย เจ็ดพันสามร้อย นะมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านทั่วไทยครับใครสนใจนะครับรถรุ่นอื่นนะ วีอง วีออสเนี่ยอัลติสเนี่ยวางกันเพียบเลยนะครับสต็อกเพชรยนต์แน่นๆมากกว่าห้าร้อยคันครับดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้น สองเปอร์เซ็นต์ สองจุดสาม อะไรแบบนี้มีอยู่นะโปรโมชั่นนะครับใครหารถมือสองสักคันนึกถึงบริษัทเพชรยนต์ครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้เยอะที่สุดในย่านนี้มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านครับสนใจรุ่นไหนคันไหนติดต่อหาผมได้โดยตรงเป็กผู้จัดการฝ่ายขาย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ครับ สัญญาจะดูแลให้ดีที่สุดนะครับให้คำปรึกษาด้วยตัวเองเลยนะสนใจทักกันเข้ามาได้ครับวันนี้ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยแบบนี้ที่เพชรยนต์วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ